สวัสดีค่ะ พบกับช่องณภาภัชรวมพระเครื่อง อี พี ที่ สองร้อยยี่สิบ นะคะ พี่ๆนะวันนี้นะคะ น้องก็มีพระบ้านพระเหมาสวยๆมาฝากพี่ๆกันอีกแล้วนะคะ กับรายการละ สองร้อย บาทค่ะพี่ๆ จัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆนะก็ ก่อนอื่นเลยน้องต้องขอฝากช่องทางการติดต่อนะคะพี่ๆนะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า สาม สาม นะคะพี่ๆนะ เบอร์กับไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะพี่ๆ พี่ๆสามารถแอดไลน์ผ่านเบอร์โทรเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ อ่า ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะพี่ๆนะ น้องขอไปเริ่มที่รายการแรกเลยค่ะพี่ๆ รายการที่หนึ่งนะคะพี่ๆนะ รายการที่หนึ่งนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ พระสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ น้องไม่แน่ใจว่าเรียกว่าพระอะไรนะพี่ๆนะ อ่า พี่ๆลองพิจารณากันดูนะ รายการที่หนึ่งนะคะพี่ๆนะ รายการละสองร้อยบาท ส่งฟรีค่ะพี่ๆ อ่า ลองพิจารณากันดูนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สองค่ะ รายการที่สองนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ อ่า เป็นสมเด็จเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ เลี่ยมอยู่ในกรอบทองสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะพี่ๆนะ อ่า รายการที่สองนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สามเลยค่ะพี่ๆ เป็นรูปถ่ายนะพี่ๆนะ น้องไม่แน่ใจว่าหลวงพ่ออะไรนะพี่ๆ เพราะว่าน้องดูไม่ชัดนะคะพี่ๆนะ อ่า พี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะ แล้วก็เป็นปิดตานะพี่ๆนะ อ่า เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะ บางรายการน้องอาจ จะไม่แน่ใจไม่แน่ชัดนะคะพี่ๆนะ ต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะ รายการที่สามนะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่นะคะ เป็นเหรียญ อ่า เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะพี่ๆนะ ก็สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ นี่นะคะ อ่า เลี่ยมอยู่ในกรอบสวยๆเลยนะพี่ๆนะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะ รายการที่สี่ค่ะ ไปต่อกันที่รายการที่ห้าค่ะ นี่นะคะพี่ๆนะ เป็นเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ เป็นของสมเด็จหลุมนะ สมเด็จหลุมนะพี่ๆนะ ลุ่ม อ่า สมเด็จลุ่มนะพี่ๆนะ น้องไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกไหมนะพี่ๆนะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะพี่ๆ นี่นะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะรายการที่ห้านะคะ ไปต่อกันที่รายการที่หกค่ะ รายการที่หกนะพี่ๆนี่นะคะ เป็นพระเปิมนะพี่ๆนะ พระเปิมพิมพ์ใหญ่ๆเลยนะคะพี่ๆนี่นะคะ รายการที่หกนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่เจ็ดค่ะพี่ๆรายการที่เจ็ดนะพี่ๆนะ เป็นพระยอดขุนพลนะพี่ๆนะ อ่า เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ เป็นเนื้อทินนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ ก็เลี่ยมกรอบแบบนี้เลยนะคะ เป็นกรอบแบบ อ่าเลี่ยมเป็นขอบข้างๆนะคะพี่ๆนะ รายการที่เจ็ดนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่แปดนะคะพี่ๆนะ เป็นปิดตานะพี่ๆนี่นะคะ ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะ รายการที่แปดนะคะพี่ๆนะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ รายการที่แปดนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้านะคะพี่ๆนะ เป็นหลวงพ่อทวดนะคะพี่ๆนี่นะคะ อ่าเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ อ่าเลี่ยมเป็นกรอบแบบอ่าแหลบหยักๆแหลมๆแบบนี้นะคะพี่ๆนะป่ารายการที่เก้านะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบค่ะพี่ๆรายการที่สิบนะคะ เป็นรูปหล่อนะพี่ๆนะ รูปหล่อของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆนะ ก็เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ อ่า เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดนะคะพี่ๆนะ เป็นหลวงพ่อทานะพี่ๆนะ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะพี่ๆนะ เลี่ยมเป็นกรอบแบบอ่าหยักๆแบบนี้นะคะพี่ๆนะ กรอบขอบๆหยักๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนี่นะคะ อ่าลองพิจารณากันดูนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบสองค่ะ สิบสองนะพี่ๆนี่นะคะสิบสองนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะอ่าเลี่ยมสวยเลี่ยมกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนี่นะคะ อ่าสวยๆเลยนะคะนี่นะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบสามค่ะ สิบสามนะพี่ๆนะ เป็นเหรียญนะเหรียญ นี่นะคะเหรียญเก่าๆลงยาสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะของหลวงปู่เอี่ยมนะคะ รายการที่สิบสามนะคะพี่ๆนะ อ่าขอเนี้ยไปต่อกันที่รายการที่สิบสี่ค่ะ สิบสี่นะคะพี่ๆนะ เป็นรูปถ่ายนะ รูปถ่ายของหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆนี่นะคะ วัดโคสิตารามนะ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะพี่ๆนะ เป็นกรอบแบบขอบอ่าโลหะนะคะเอาโลหะหุ้มนะพี่ๆนะ นี่นะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ ไปต่อที่สิบห้าค่ะ สิบห้านะพี่ๆนี่นะคะ หลวงพ่อเดิมนะพี่ๆนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ อ่าเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ อ่าพี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะพี่ๆนะรายการที่สิบห้านะคะ ไปต่อกันที่สิบหกค่ะ สิบหกนะพี่ๆนะนี่นะคะ เป็นสมเด็จนะพี่ๆนะด้านหลังก็จะเป็นอ่า หลวงปู่ทิมนะพี่ๆนี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะสมเด็จของหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆนะ อ่ารายการที่สิบหกนะคะ ไปต่อกันที่สิบเจ็ดค่ะพี่ๆ สิบเจ็ดนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะเป็นปิดตาหลวงปู่โตะนะคะพี่ๆนะปิด ปิดตาสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะของหลวงปู่โตะนะคะพี่ๆ ไปต่อกันที่สิบแปดค่ะ สิบแปดนะคะพี่ๆนะเป็นอ่า พระรอดนะพี่ๆนะ นี่นะคะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะ อ่าสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนี่นะคะ พระรอดนะคะรายการที่ อ่าสิบแปดนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบเก้าค่ะสิบเก้านะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินนะพี่ๆนะรูปหล่อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะรายการที่ สิบเก้านะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบค่ะ ยี่สิบนะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อไปล่นะคะพี่ๆนะรายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นหลวงพ่อไปล่นะพี่ๆนะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะเลี่ยมอยู่ในกรอบนะคะรายการที่ยี่สิบนะคะพี่ๆนะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะไปต่อกันที่ยี่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆยี่สิบเอ็ดนะพี่ๆนะเป็นอ่า นี่นะคะเป็นซุ้มกอนะซุ้มกอ พิมพ์ใหญ่มีลายกระหนกนะพี่ๆนะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะเลี่ยมอยู่ในกรอบนะคะพี่ๆนี่นะคะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะ ไปต่อกันที่ยี่สิบสองค่ะยี่สิบสองนะพี่ๆนะก็จะเป็นประหลาดขิกนะพี่ๆนะเป็นลิงนะคะพี่ๆอ่าพี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสามนะพี่ๆนะเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆนี่นะคะด้านหลังนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะ อ่าเลี่ยมอยู่ในกรอบเก่าๆเลยนะคะพี่ๆ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะยี่สิบสี่นะคะเป็นหลวงปู่โตะนะคะพี่ๆนะอ่าขออภัยค่ะ อ่านี่นะคะเป็นหุ้มหุ้มแบบเป็นกรอบหยักๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ อ่าสวยๆเลยนะคะรายการที่ยี่สิบสี่นะคะไปต่อกันที่ยี่สิบห้านะคะพี่ๆ ยี่สิบห้านะคะพี่ๆนะเป็นหลวง รูปหล่อหลวงพ่อไปนะพี่ๆนะ นี่นะคะ อ่าลองพิจารณากันดูนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะพี่ๆนะไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบหกค่ะ ยี่สิบหกนะคะพี่ๆนะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะพี่ๆนะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะเลี่ยมมาพร้อมกรอบ ทองสวยๆเลยนะพี่ๆนะนี่นะคะลองพิจารณากันดูนะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ยี่สิบเจ็ดนะพี่ๆนะเป็นปิดตานะคะ นี่นะพี่ๆ ปิดตานะคะรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะปิดตาหลวงพ่อแก้วนะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่ยี่สิบแปดค่ะ ยี่สิบแปดนะพี่ๆนะอ่าหลวงพ่อ หลวงพ่ออะไรน้องอ่านไม่ออกนะพี่ๆนะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ อ่า น้องไม่แน่ใจนะพี่ๆนะ อ่านี่นะคะพี่ๆรายการที่ สิบแปดนะคะพี่ๆนะไปต่อกันที่สิบเก้านะคะพี่ๆสิบเก้านะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมอ่า หลวงพ่อหมวด พรหมอ่ะ พร อ๋อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะพี่ๆนะขออภัยที่อ่านผิดนะคะพี่ๆนะนี่นะคะเป็นเหรียญเก่าๆแบบนี้เลยนะคะออกสีเป็นทองแดงนะพี่ๆนะ ออกสีนาคๆทองแดงนะพี่ๆอ่าพี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะ กลมๆแบบนี้เลยนะคะต่อกันที่รายการที่สามสิบนะคะพี่ๆนะเป็นตะกรุดหลวงปู่ศุขนะคะพี่ๆนะนี่นะคะด้านหลังก็เป็นแบบอย่างนี้เลยนะพี่ๆนะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะตะกรุดหลวงปู่ศุขนะคะ รายการที่สามสิบนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่สามสิบเอ็ดค่ะพี่ๆสามสิบเอ็ดนะพี่ๆนะเป็นตะกรุดเหมือนกันเลยนะคะพี่ๆนะแต่อ่าน้องไม่แน่ใจหลวงพ่ออะไรนะพี่ๆนะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะขนาดความยาวก็ยาวอยู่นะพี่ๆนะ ประมาณห้านิ้วได้เลยนะคะพี่ๆนะนี่นะคะลองพิจารณากันดูนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะหรือโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะพี่ๆนะบางรายการน้องอาจจะไม่รู้ที่แน่ชัดนะพี่ๆนะน้องต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆต่อกันที่รายการที่สามสิบสองค่ะสามสิบสองนะคะพี่ๆนะอ่าเป็นเหรียญนั่งพานนะคะพี่ๆเหรียญนั่งพานนะคะของหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆนะ ก็นี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สามสิบสาม สามสิบสามนะคะพี่ๆนะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆนะ อ่า น่าจะวัดท่ามะไฟนะพี่ๆนะ หลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟนะพี่ๆ อ่า เลี่ยมอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะคะ ก็ตอนจะด้านในก็จะเลี่ยมเป็นแบบว่าขอบขอบโลหะนะคะพี่ๆนะ แล้วก็มาเลี่ยมกรอบทองอีกทีนึงนะคะพี่ๆนะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะ รายการที่ สามสิบสามค่ะ สองร้อยบาทส่งฟรีนะพี่ๆนะ อ่า ไปต่อกันที่รายการที่ สามสิบสี่ค่ะ สามสิบสี่นะ เป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะพี่ๆนะ นี่นะคะ หลวงพ่อหลิวนะพี่ๆนะ ลองพิจารณากันดูนะคะพี่ๆนะ รายการละสองร้อยบาทนะคะพี่ๆ นี่นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ สามสิบห้าค่ะพี่ๆ สามสิบห้านะคะ นี่นะคะพี่ๆนะ เป็นของหลวงปู่โตะนะคะพี่ๆนะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ อ่า เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ ขออนุญาตแกะออกมา อ่า แกะยากนิดนึงนะพี่ๆนะ ค่อนข้าง อ่า ขออนุญาตแกะออกให้ดูนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ อ่า พี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะพี่ๆนะ น้องให้ไปพร้อมกล่องตลับเลยนะคะพี่ๆนะ ไปต่อที่สามสิบหกค่ะพี่ๆ สามสิบหกนะคะ เป็นหลวงพ่อกวยนะพี่ๆนะ เป็นรูปถ่ายนะคะพี่ๆนะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะพี่ๆนะ เป็นตะกรุดนะพี่ๆนะ ตะกรุดนะคะพี่ๆ นี่นะคะ ไม่แน่ใจหลวงพ่ออะไรนะพี่ๆนะ เพราะว่ามีปิดตาด้วยนะคะพี่ๆนะ ยังไงพี่ๆก็ลองโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะพี่ๆนะ ผ่านเบอร์โทรที่น้องให้ไว้นะคะ ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หกสองเก้าห้าสามสาม นะคะพี่ๆนะ พี่ๆสามารถแอดไลน์ผ่านเบอร์โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สามสิบแปดค่ะพี่ๆ สามสิบแปดนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะเป็นสมเด็จนะพี่ๆ นี่นะคะดูเนื้อนะคะพี่ๆนะ ไม่ใช่เนื้อผงนะพี่ๆนะ น่าจะเป็นกระดูกนะพี่ๆนะ อ่า นี่น้องไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเนื้อเนียนมากเลยนะคะพี่ๆนะ เนื้อค่อนข้างเนียนเลยนะคะพี่ๆนะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ อ่า สามสิบเก้าค่ะพี่ๆสามสิบเก้านะคะ เป็นสมเด็จไกเซอร์นะพี่ๆนะ นี่นะคะ อ่า ด้านหลังนะพี่ๆนะของอ่า สมเด็จโตนะพี่นะพุทธาจารย์โตนะคะพี่ๆนะ รายการที่ สามสิบเก้านะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่สี่สิบค่ะ สี่สิบนะพี่ๆนะ นี่นะคะ เป็น รูปถ่ายนะพี่ๆนะ อ่า เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะนี่นะคะ มีแปะแผ่นทองตรงนี้ด้วยนะ น้องไม่แน่ใจเรียกหลวงพ่ออะไรนะพี่ๆนะ ยังไงก็โทรเข้ามาสอบถามน้องได้เลยนะคะพี่ๆนี่นะคะ รายการที่สี่สิบนะ ต่อกันที่รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นปิดตานะพี่ๆนะ ปิดตานะคะ หยักๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ เก่าๆเลยนะคะพี่ๆ อ่า รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ ไปต่อที่สี่สิบสองค่ะ สี่สิบสองนะพี่ๆนะ เป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมนะพี่ๆ นี่นะคะ เป็นแบบเปิดหน้าเปิดหลังนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ ลองพิจารณากันดูนะ รายการที่สี่สิบสองนะคะ ไปต่อกันที่สี่สิบสามค่ะพี่ๆ สี่สิบสามนะคะ เป็นขุนแผนนะพี่ๆนะ อ่า เป็นขุนแผนแบบ ขุนแผนผงพายนะพี่ๆนะ องค์เล็กๆจิ๋วๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ อ่า รายการที่สี่สิบสามนะคะ ไปต่อกันที่สี่สิบสี่ค่ะ สี่สิบสี่นะพี่ๆนะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆนะ เป็นเหรียญนะคะ นี่นะคะพี่ๆ อ่า ลองพิจารณากันดูนะพี่ๆ รายการที่สี่สิบสี่นะคะ ไปต่อกันที่สี่สิบห้าค่ะพี่ๆ สี่สิบห้านะพี่ๆนะ เป็นพระผงสุพรรณนะพี่ๆนะ นี่นะคะ ก็สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ อ่า นี่นะคะ รายการที่สี่สิบห้านะคะ ต่อกันที่สี่สิบหกค่ะพี่ๆ สี่สิบหกนะคะ เป็นของหลวงปู่โตะนะพี่ๆนะ นี่นะคะ อ่า เก่าๆสวยๆเลยนะคะ รายการที่สี่สิบหกนะ ไปต่อกันที่สี่สิบเจ็ดค่ะพี่ๆ สี่สิบเจ็ดนะคะ นี่นะคะ เป็นอ่า หลวงพ่อทวดนะพี่ๆนะ องค์แบบ ทองทองแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ สี่สิบเจ็ดนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สี่สิบแปดค่ะ สี่สิบแปดนะพี่ๆนะ เป็นตะกรุดนะพี่ๆนะ น้องไม่แน่ใจหลวงพ่ออะไรนะ แต่เป็น เป็นตาปั๊มแบบนี้นะพี่ๆนะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะ อ่า นี่นะคะพี่ๆ รายการที่สี่สิบแปดนะ ไปต่อกันที่สี่สิบเก้าค่ะ สี่สิบเก้านะพี่ๆนะนี่นะคะ อ่าน้องไม่แน่ใจเรียกว่าอะไรอ่าของหลวงปู่โตะนะพี่ๆนะเป็นของหลวงปู่โตะนะคะ รายการที่สี่สิบเก้านะคะ และรายการสุดท้ายนะพี่ๆนะของ อี พี นี้นะคะพี่ๆรายการที่ห้าสิบนะคะ เป็นพระพุทโธน้อยแล้วก็อ่าเป็นรูปถ่ายนะคะของคุณแม่บุญเรือนนะพี่ๆนะ นี่นะคะ รายการที่ห้าสิบนะคะพี่ๆนะ ก็พี่ๆถูกใจยังไงก็จับจองกันได้เลยนะคะ ทั้งหมดนะคะของ อี พี ที่สองร้อยยี่สิบนะคะ มีทั้งหมดห้าสิบรายการนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ น้องขอฝากช่องทางการติดต่ออีกครั้งหนึ่งนะคะพี่ๆนะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า สาม สาม นะคะ เบอร์กับไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะพี่ๆนะ พี่ๆสามารถแอดไลน์ผ่านเบอร์โทรเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆนะ ก็สำหรับ อี พี นี้นะคะ น้องต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ